บทที่ 7 ถูกคนแปลกหน้าเล่นงาน มืองามจับใบไม้แนบเข้าปาก เสียงเป่าของนางสะกดทุกสายตา ทุกคนต่างอึ้งงันกับการกระทำของคุณหนูใหญ่เจียง สายลมหนาวพัดมาที่ลานการแสดง อาภรณ์ของนางปลิวสยายกับผมยาวสยวยที่งดงาม ราวกับเทพเซียน เสียงที่นางเป่าออกมาตราตรึงใจคนฟังยิ่งนัก แม้แต่คนจวนเจียงกั๋วกงยังตกใจ ผ่านไปหนึ่งก้านธูป บทเพลงพลันจบลง เสียงปรบมือพลันดังขึ้น เจียงหนิงยอบกายคำนับอย่างอ่อนโยน ไม่คิดว่าคุณหนูใหญ่เจียงจะมีความสามารถเช่นนี้ แม้แต่ฉู่เสียนยังปรบมือให้นาง ชิงฮองเฮาไม่คิดว่าเจียงหนิงจะมีความสามารถเป่าใบไม้ให้เป็นบทเพลงได้ แม้แต่สนมเซียวก็ยังตกใจ สนมซูยังตื่นตากับการแสดงแบบนี้ ส่วนหยางกุ้ยเฟยคิดไม่ถึงว่านางลูกอนุชั้นต่ำจะมีความสามารถ บังอาจมากลั่นแกล้งหลานสาวของนาง หม่อมฉันได้อนุหลันเป็นคนสอนเพคะ เจียงหนิงยกความดีความชอบให้หลันอิงฮวา ในความทรงจำอนุหลันสอนเจียงหนิง นางจำได้เลยนำมาใช้ประโยชน์ ตกกลางวัน เจียงหนิงกลับไปที่เดิม เจ้าอ๋องกับอ๋องคนอื่นๆมองนางออกไป ไม่คิดว่า นางจะมีความสามารถ เกากงกงมอบรางวัลให้นาง คือปิ่นทองอันล้ำค่าของแคว้นฉินที่ส่งมาเป็นบรรณาการเมื่อปีก่อน คุณหนูทุกคนต่างอิจฉานาง หลังจากการแสดงจบลง เจียงหนิงรีบกลับมาที่กระโจมพร้อมกับเสี่ยวฟางทันที เหตุใดเจ้าจึงยกอนุหลันเป็นคนสอนเจ้า เจียงฮูหยินยังตามมาด่านางที่กระโจมอีก แม่ใหญ่จะให้ข้าบอกหรือว่าท่านเป็นคนสอน เจียงหนิงมองเจียงฮูหยินไม่ยอมปล่อยนางไปง่ายๆ นี่เจ้าจะย้อนข้างั้นหรือ นางไม่เข้าใจเจียงฮูหยินจริงๆ นางอุตส่าห์ทำการแสดงที่ดีฝากบาทยังเอ่ยชม แต่ทว่าเจียงฮูหยินกลับมาด่าทอหาเรื่องนาง ท่านแม่ ข้าอยากพักผ่อน เจียงหนิงไล่เจียงฮูหยินทางอ้อม เจ้า เจ้า ท่านแม่ อยู่กระโจมพี่ใหญ่หรือ พวกข้าตามหาเสียแทบแย่ เจียงซินกับเจียงหลินเข้ามาพอดี เกรงว่ามารดาจะต่อว่าเจียงหนิง แต่ก็เป็นดังคาดไว้ ท่านแม่กลับเถิดเจ้าค่ะ ให้นางได้พักผ่อน การแสดงของเจียงหนิงเมื่อครู่ทำได้ดีมาก เจียงซินกับเจียงหลินคิดว่า มารดาไม่ควรไปต่อว่าเจียงหนิง กระนั้นทั้งสองจึงลากมารดาออกไป เจียงหนิงมองทั้งสามคนเดินออกไปอย่างเบื่อหน่าย มองปิ่นทองล้ำค่า คุณหนูเก่งมากเจ้าค่ะ เสี่ยวฟางเอ่ยชมเจ้านาย ดูเหมือนว่าเจียงฮูหยินจะมีอคติกับนางจริงๆ วันต่อมาเทศกาลล่าสัตว์จัดขึ้นแต่เช้า ทุกคนยืนหน้าลานฟังเสียงประทัด ผู้ใดล่าสัตว์ได้มาก ฝ่าบาทจะมอบเงินรางวัลให้100ตำลึง เจียงหนิงอยู่ในชุดล่าสัตว์สีน้ำเงิน ตามจริงแล้วนางไม่อยากมาหรอก ในเมื่อมาแล้วต้องออกมายืดเส้นยืดสายเสียหน่อย เมื่อเสียงประทัดดังขึ้นทุกคนต่างควบม้าเข้าป่าไป บางคนเดินไปไม่สะดวกก็ขึ้นหลังม้า คุณหนูบ่าวได้ยินมาว่าคุณชายลู่ก็มาเจ้าค่ะ ลู่ไหวหรือ เจียงหนิงคิดว่าต้องคุยกับบุรุษผู้นี้เสียหน่อย ให้เลื่อนการแต่งงานออกไปสักเดือนดีหรือไม่ พวกเรารีบขึ้นเขากันเถอะ เจียงหนิงกับเสี่ยวฟางรีบขึ้นเขา นางได้ล่าสัตว์ แต่นางก็จะไปหาลู่ไหวต่างหาก เจียงหนิงกับเสี่ยวฟางเดินตามธงที่ปักไว้ พวกนางยังไม่ได้กระต่ายป่าสักตัว พิ้ว ลูกธนูเฉียดใบหน้านาง ยิง เสี่ยวฟางหนีเร็วเข้า ดูเหมือนว่ามีคนต้องการชีวิตของพวกนางสองนายบ่าว ทั้งสองวิ่งออกนอกเขตแดนปักธงไว้ ตูม ทั้งสองหล่นลงไปในบ่อดักสัตว์ บุรุษผู้นั้นมองงานของเขาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ควบม้าเร็วออกจากตรงนั้นทันที โอ้ย เจียงหนิงก้นกระแทกกับพื้นอย่างแรง เจ็บมาก เสี่ยวฟางแย่แล้วเสี่ยวฟาง ถึงกับสลบเลยหรือนางเรียกเสี่ยวฟางอยู่หลายครั้ง เจียงหนิงพลันนึกถึงกระเป๋ายา พลิบ กล่องยาพลันปรากฏต่อหน้านาง เจียงหนิงไม่รอช้า ใช้ยาฟกช้ำทันที มองไปที่ด้านบนพบว่ายามนี้ก็ค่ำแล้วไม่รู้ว่าทางบ้านจะส่งคนออกตามหาหรือไม่ คุณหนูพวกเรายังไม่ตาย เสี่ยวฟางเขย่าแขนเจียงหนิง ตอนนี้คิดสิว่าพวกเราจะหาทางขึ้นจากหลุมอย่างไรดี สูงเสียจริงบ่อดักสัตว์ โชคดีที่ตกลงมาแขนไม่หัก แต่ทว่าก็เกือบตาย คุณหนูเหตุใดคนผู้นั้นถึงไล่ยิงพวกเรา ทั้งที่ไม่มีความแค้นต่อกัน เสี่ยวฟางเอ่ยอย่างหวาดกลัว เจียงหนิงคิดว่าไม่เคยมีบุญคุณความแค้นกับผู้ใดเหตุใดคนพวกนั้นจ้องจะเอาชีวิตนาง นางมีเรื่องกับหยางเหมยบุตรสาวหยางผิงหู ท่านอาของหยางเหมยเป็นหยางกุ้ยเฟยของฝ่าบาท วันนี้ที่หน้าลานประลองหยางกุ้ยเฟยให้นางทำการแสดงคิดจะกลั่นแกล้งนาง แต่ทว่าเจียงหนิงทำการแสดงถูกพระทัยฝ่าบาท คาดว่าหยางกุ้ยเฟยไม่พอใจจึงส่งคนมาทำร้ายนาง ข้ารู้แล้วว่าผู้ใดกระทำเรื่องนี้ มีสตรีรูปงามอยู่ในนี้นี่เอง คุณหนูใหญ่เจียงการแสดงของเจ้าทำให้คุณชายอย่างข้าประทับใจยิ่งนัก คนผู้นั้นกระโดดลงมาในบ่อดักสัตว์อย่างไม่เกรงกลัว เจ้าจะทำอะไรข้า คุณชายใหญ่หลี่อี้บุตรใต้เท้าหลี่ ขึ้นชื่อเป็นบุรุษบ้ากามมากที่สุดในต้าเย่ คิดจะทำร้ายคุณหนูของข้าข้ามศพข้าไปก่อนเถอะ เสี่ยวฟางตบหน้าหลี่อี้แต่ทว่าหลี่อี้ถีบเสี่ยวฟางกระเด็น